คะแต่ละมื้อแต่ละเดย์ของแท้เลยพี่หนุ่มกรรชัยคุณเอ้ยต้อนรับตรุษจีนคนอื่นอาจจะรับทรัพย์แต่พี่หนุ่มกรรชัยรถยางแตกบนทางด่วน
อ้อ อ้าวพ่อ
โพสต์ลงปุ๊บคิดว่าอุ้ยคนต้องคอมเมนต์ไปแห่ส่งความช่วยเหลือพี่หนุ่มพิกัดอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
เออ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  ค่ะ
มีแต่คนบอกว่าพ่อขอพิกัดหน่อยขอพิกัดอะไรรู้ไหมเลขทะเบียนรถ
เลขทะเบียนเออ
ขอหน่อยเถอะอุ้ยไม่มีใครสงสารเลยเอ็นดูพี่หนุ่มเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะเรื่องของเรื่องวันฟาดเคราะห์มันเป็นแบบนี้เมื่อวานนี้ค่ะพี่หนุ่มแกเดินทางมาจัดรายการข่าวใส่ไข่ที่ไทยรัฐของเรานี่แหละแต่ยังมาไม่ถึงไหนเลยโอ้ยรถยางแตกบนทางด่วนค่ะถ้าให้พูดถึงเหตุการณ์แบบนี้อันตรายมากนะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่ายางแตกบนถนนด้านล่างก็ว่าน่ากลัวแล้วแต่นี่คือแบบบนทางด่วนนะคุณทุกคนกำลังซิ่งแบ้บทำความเร็วกันนะหลังจากนั้นค่ะพี่หนุ่มก็โทรหาช่างให้มาซ่อมรถให้หน่อยช่างตอบกลับทันทีเลยบอกว่าพี่หนุ่มพี่ผมขึ้นทางด่วนไม่ได้
มันใกล้วันน่ะเนาะ โอ้ยเอ็นดูพ่อ โอ โอ้โห
ทำไงอะทีนี้พี่หนุ่มก็เลยรับจบเองทั้งหมดค่ะบดรถหรูลงมาจากทางด่วน
โอ้โห
อันนี้เอาจริงๆก็ไม่ควรทำนะคุณผู้ชมมันอันตรายแต่ว่าพี่หนุ่มก็ประเมินแล้วแหละว่ามันยังพอจะลงไปได้ก็ไหลๆปล่อยรถไหลๆลงมาอันนี้1แมตช์แล้วนะยังไม่หมดกับความอลเวงค่ะเจ้าตัวก็เลยโทรโฟนอินเข้ามาในรายการข่าวใส่ไข่พี่มดดำอุ้ยเพื่อนรักเพื่อนซีก็รับเรื่องราวต่อก่อนวางสายไป
บดล้อมาเลยเหรอ ค่ะ อ๋อ เออ ค่ะ
บอกกับพี่หนุ่มว่าเอ้าอวยพรวันตรุษจีนให้แฟนๆหน่อยแล้วกัน
เออ
และไอตอนที่อวยพรแฟนๆเนี่ยแกยังอยู่กับความอลเวงยางแตกอยู่เลย
<chuckles> ยังไงล่ะรถ
ยางก็แตก
จะลงมาใครจะมาช่วยเออ
เพื่อนก็ไม่ได้มาช่วยก็ยังให้อวยพรชาวบ้านชาวช่องเขาอีก
เออยังไงอะ
ในขณะที่รอช่างค่ะพี่หนุ่มแกก็โพสต์อีกยังไม่หยุดยังไม่หยุดคนไทยต้องรักกัน
อืม มันว่างอะนะเออ
คนไทยต้องให้ความช่วยเหลือ
เออ
โพสต์ขอความช่วยเหลือในโซเชียลไปด้วยแต่แล้วความช่วยเหลือมันมาไม่ถึงค่ะคือด้วยความที่มันใกล้วันที่1 กุมภาพันธ์คุณผู้ชม
เดี๋ยวนะเอ็นดูคอมเมนต์
เนี่ยที่เชอรี่บอกอ่ะคนแห่มาหาว่าพี่หนุ่มพี่หนุ่มอยู่ไหนขอพิกัด
<laughs> วันนี้หัวเราะ
ขอพิกัดไม่ได้จะไปช่วยเหลือไม่ต้องโชว์แชร์
เอ็นดู
location มานะขอป้ายทะเบียนมีหนำซ้ำบอกว่าขอไปพักคุยกับคุณยายท่านหนึ่งนิดหนึ่งพี่หนุ่มบอกว่าเหนื่อยเหลือเกินชีวิตวันนี้เห็นไปเจอคุณยายนั่งอยู่ตรงนั้นคุยกับคุณยายหน่อย
เออ อ๋อ จริง อ่ะคุณยายคนนี้เลยเหรอคุณยายทักว่า
ลงทางด่วนมาด้วยกันโดนคุณยายไล่ไปไปไป ไม่ได้ว่าไล่หนุ่มกรรชัยไปไหนนะไปตัดผมนี่ดูผมเผ้าไว้อย่างนี้ได้ไง
<laughs> โอ้ยแต่ผมยาวอ่ะโอปป้า
ไม่เห็นจะหล่อเลยตัวจริงไม่หล่อเลยยายไล่ไปตัดผมอีกว้ายชีวิตห้นุ่มกรรชัยเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
โอ ย
เป็นไงอ่ะ
หล่อจะตายไม่หล่อไม่หล่อ
ฮะ ไม่หล่อนะ
ครับ
ควรตัดผมใช่ไหม
ใช่
จริงป่ะ
จริง
ผมมันยาวแล้วเหมือนไงมันเป็นไงอ่ะ
ก็มันไม่หล่อว่าไง
<laughs> ขอบคุณครับ
เป็นไงก็ผมดกเหลือเกินผลิตภัณฑ์ก็ดีอ่ะพรีเซนเตอร์
อ๋อ <chuckles>
คุณป้าคุณยายบอกให้ไปตัดผม
ไม่ อ๋อป้าแกน่าซื่อๆเหมือนกันนะกลัวทักไปแล้วกลัวโดนวีนกลับนะแต่ว่าไม่หรอโอ้นะคะ
หนึ่งวันพันเรื่องของจริงนะพี่หนุ่มนะเอาเป็นว่าตัดผมแล้วชีวิตอาจจะเฮงอาจจะดี
เออ ใช่แล้วสรุปเลขทะเบียนอะไรอ่ะ
เขาบอกว่า อะไรนะ ยังไม่รู้เหมือนกัน
เออเดี๋ยวถามพี่หนุ่มมา
ตรุษจีนห้ามตัดผมแต่พี่หนุ่มตัดเถอะค่ะอนุญาตตัดเลย
<laughs> เออแต่เรื่อง
ค่ะ
ทะเบียนรถเดี๋ยวค้างไว้นิดนึงนะคะเดี๋ยวถามมาให้เดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวถามไม่แน่นอน
ใช่ ตกลงมีใครเป็นห่วงเขาไหมเขายางแตกอ่ะเนี่ย
เอาเออต้องเป็นห่วงนะพี่หนุ่มระวังด้วยนะคะเอาเหรอ
ไม่ทันแล้วแจ๊กกะลีน
เอา